สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้จะมาเก็บไข่ไก่นะครับ นี่วันนี้จะได้ไข่หรือเปล่านะเปิดดู เดี๋ยวไก่ออกเด้อ เฮ้ยตัวนี้จะออกแล้วตัวนี้จะออกแล้ว มีไข่เปล่า อุ้ยมันยังกกอยู่ปะ
มีห้าฟองแต่ตอนตอน
ป๊า ด
ตอนนั้นมีสี่ฟองตอนนี้มีห้าฟองแล้ว
นี่
ไข่อีกฟองนึงแล้วนี่
<laughs> ได้ห้าฟองเลย หลังนี้ได้ห้าฟอง
เดี๋ยวมา อันนี้ได้หนึ่งเหยียบแตกไปหนึ่งดิ
เอา เก็บออกมาเลยถ้างั้นเดี๋ยวมันออกมาไข่เหยียบอีก
อันนี้มีไหม
มีปะ
ไม่มี
นี่ ถังใส่ไข่นี่ อันเก่ามีกี่ฟองสี่ฟอง ตรงนี้มีไหม มีสองป่ะน่ะ
หนึ่งอันนี้มันเหยียบแตกไง
อ๋อเหยียบแตกไปอันหนึ่งแล้ว เหยียบแตกไปใบหนึ่งแล้ว
ไปหน่อย
ไก่มีกี่ตัวเนี่ยไก่
สี่สิบตัว
อ๋อสี่สิบตัว ไข่ทุกวันไหมไก่เนี่ย
ทุกวันสิ
อืมเอามากี่วันแล้วเนี่ย
อืมวันนี้วันที่สอง
อ๋อวันที่สองได้เก็บไข่แล้ว นี่ เป็นไก่ที่เขาให้มาเอาเลี้ยง ให้มาเลี้ยงต่อ มีสี่สิบตัวนะครับ
ดูตามพื้น
เก็บไข่ได้ทุกวันเลย
ดูตามพื้นก่อนมันไข่ตามพื้นหรือเปล่า
ดูที่ นี่นะ เป็นไก่พันไข่นะครับ หมดแล้วใช่ไหมไข่
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วโอเค เก็บเสร็จแล้วนะครับผมได้กี่ฟอง
ใช่อืม
นับทุกๆกี่ฟอง
ได้สิบฟอง
สิบฟองรอบนี้ได้สิบฟองนะครับ ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย